สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT STUDIO นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า เขามองเรายังไงระยะนี้ เราจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับนี้กันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าเขามองคุณยังไง ในระยะนี้ ใช่คนที่คุณเขานึกถึงหรือเปล่า บางทีให้ไพ่เซอร์ไพรส์นะคะ คนที่คุณนึกถึงอาจจะวุ่นๆยุ่งๆอยู่ นะเขายังอาจจะไม่ได้คิดว่าเอ๊ะคุณเป็นคนลักษณะอย่างนี้อย่างนั้นนะคะแต่คนที่มองคุณอยู่อาจจะเป็นอีกคนนึงก็ได้ เราจะมาดูกัน เขามองคุณยังไงในระยะนี้ เหมือนเป็นคนที่เข้าใจ ทุกสรรพสิ่งอะ มองเป็นคนจิตใจดีจังเลย โล่งๆเบาๆ นี่พลังงานแบบนี้ขนาดแบบ ทรัพย์สินเงี้ยหาย ตังในกระเป๋าหายหรือแบบทอนผิดนะ เขาอาจจะทอนผิดทอนขาด100 200เนี่ยพลังงานแบบนี้เชื่อไหมแบบ นึกไปในเรื่องของช่างมันเถอะฟาดเคราะห์เนี่ยจะเป็นพลังงานแบบเนี้ย ระยะนี้นะที่เขามองนะแบบพลังงานหยวนหยวนนะ ขี้เกียจมีปัญหา ช่วงนี้นะ อาจจะเจอมาเยอะปัญหาใหญ่มาสักพักนึงแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยถ้าอันไหน หยวนได้ก็หยวน ขี้เกียจแลกอะ อีกในกรณีหนึ่งก็คือว่าเข้าใจว่ามันไม่มีเหตุบังเอิญถ้าจะเสียทรัพย์สินเงินทองอะไรไปก็เหมือนกับเราเคยเอาของเขามาก่อนหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่บังเอิญมันคงไม่ได้หล่นหายเฉยๆหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า เป็นพลังงานที่เข้าใจธรรมชาติเข้าใจสรรพสิ่งเข้าใจการเกิดดับเข้าใจ อ่ะคุณมันเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนั้นเองเข้าใจว่าธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้เอง แต่ว่าเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมแค่นั้นแหละ ไอไม่ได้บอกว่าคุณเป็นพลังงานแบบนี้ตลอดไปนะแค่ระยะเนี้ยที่เขามองอะนะ เป็นคนจิตใจดีแม้ว่าใครจะดูถูกดูแคลนแม้ว่าใครจะติฉินนินทาคือถ้าไม่ได้เสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน เหมือนคุณเป็นคนที่แกร่งพอที่จะไม่เอาปฏิกูลสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นมาใส่ในภาชนะมาใส่ในหัวจิตหัวใจให้ตัวเองเป็นทุกข์อ่ะ อะไรจะเกิดก็เกิด เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดล้วนเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอ เอาแล้วเขาติฉินนินทาเราเนี่ยมันดีงามเหรอไอ มันดีงามตรงที่ว่า มันไม่มีอะไรที่จะเป็นด้านบวกเสมอ พลังงานลบมันทำให้เรารู้สึก พัฒนาตัวเองฝึกนิ่งได้นะ บางทีก็ ต้องขอบคุณคนที่แบบเขานินทาหรือริษยาอิจฉาเราอะ มันทำให้เราเห็นว่าเรามาไกลกว่าเขาอะ ถ้าเราไม่ดีจริงเขาคงไม่อิจฉานินทาเรานะ ปฏิบัติต่อไป แต่เราก็ต้องเช็คอยู่เหมือนกันว่าเรา นอกจากกลุ่มนี้แล้วอะคนรอบข้างส่วนใหญ่ เขาโอเคกับเราจริงไหมดูผลลัพธ์ส่วนใหญ่มันก็จะมีพลังงานบวกเหมือนกันเอ้ยดีใจด้วยนะยินดีด้วยนะอย่างเงี้ยจะมีพลังงานที่ชอบเราเหมือนกันนั่นก็แสดงว่าเอ้ยเรา เชื่อถือได้เราปฏิบัติต่อ แต่ใดๆเลย เขา ถ้าเอาแต่พลังงานเขานะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วก็ ใครจะประพฤติยังไงก็จะได้พลังงานแบบนั้นเข้าหาตัว คุณเป็นคนที่เลือกที่จะอยู่คนเดียวเลือกที่จะเป็นมิตรกับธรรมชาติหรือไม่ก็เป็นมิตรกับผู้ที่มีพลังงานที่ ไม่ทำให้ตัวเองรู้สึก คล้ายๆกับว่า ถ้าจะคบก็คบคนที่ไม่ศีลเสมอก็ศีลสูงกว่าอย่างเงี้ย ดูเหมือนอะไรพูดแบบ แบ่งชนชั้นยังไงไม่รู้เนาะแต่พลังงานมันคือคนที่ไม่สนไม่แคร์กับคนติฉินนินทาคนที่ไม่เข้าไปรวมกลุ่มกับการนินทาใครอะ คนที่ ใครจะว่ายังไงก็ไม่ใช่น้อมรับหรอกนะแต่ว่า แล้วแต่เขาจะพูดแต่มันจะมีเวลาในช่วงหนึ่งที่ถ้าคุณไม่เหนื่อยเดี๋ยวขอโอกาส ในอีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวคุณจะแสดงให้เห็นเดี๋ยวความจริงจะปรากฏเองอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คนที่ยอมจำนนใครจะประจานหรือว่าให้เราเสื่อมเสียอะไรเงี้ยคุณคงไม่ยอมหรอก แต่ว่าความคิดของคนอื่นเราห้ามไม่ได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวเขาคงได้รับของเขาเองมันไม่ใช่มันไม่จริงอย่างเงี้ย พลังงานคุณดีมากเหมือนไม่สูงสิงอะไม่ยุ่งไม่สูงสิงถ้าคนมันไม่ใช่ไปกันไม่ได้ก็คือไม่ยุ่งไม่สูงสิงกับใครฉัน เอาตัวรอดได้อะเขามองแบบนี้มองว่าคุณอะแม้จะอยู่คนเดียวเอาตัวรอดได้ นะคะแล้วเอาตัวรอดได้ดีด้วยเราเป็นคนที่ ประพฤติปฏิบัติอะถ้ามาในด้านของความ มีทานศีลภาวนาเนาะถ้าคุณตั้งเป้าไว้ประมาณนั้นอะคือคุณมาไกลอะเขาไม่สงสัยว่าทำไม คุณถึงเลือกที่จะ ถ้าไม่มีใครคบก็คบกับตัวเองนี่แหละอย่างเงี้ยประพฤติตัวให้ดีแล้วก็คบกับตัวเองถ้าหาผู้ที่เป็นอริยะรอบข้างไม่ได้ก็ปฏิบัติเป็นผู้ที่แบบเป็นอริยะชนไปเลยแล้วก็คบกับตัวเองไปเลยเป็นไรอย่างเงี้ย โอ้ถ้าไม่เข้มแข็งพอพลังงานไม่ได้อย่างนี้นะเนี่ย เขามองคุณยังไงระยะนี้ ดูซะก่อนนะมาแบบอัศวินม้าขาวเลยเห็นไหมเห็นไหม ถ้าฉันมองไม่เห็นผู้ที่มีศีลในแถวโล่งกว้างแถวนี้นะฉันก็ประพฤติดีประพฤติชอบเองนะ เราก็ดูซิว่าทดสอบกับสิงสาราสัตว์ก่อนถ้าจิตวิญญาณเราเคลียร์พอสะอาดพอ สิงสาราสัตว์นะจะชอบมาคลุกคลีนกจะชอบบินมาเกาะ สุนัขน้องหมาน้องแมวก็จะเข้ามาวนเวียนป้วนเปี้ยนนะคะ แต่ต้องดูสุนัขด้วยนะต้อง <laughs> ไม่ใช่อะไรที่เป็นข่าวถูกไหม เด็กน้อยอย่างเงี้ยแม้เขาจะอยู่ในอ้อมกอดของแม่เขาเขาก็ยังอยากที่จะคว้าคุณอยากเล่นกับคุณพลังงานเป็นนักรบที่เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์พลังงานข้างในเนี่ยแบบเข้มแข็งแข็งแกร่งมากเนาะ พุ่งทะยานลุย เข้าใจนะเข้าใจในความ negative และ positive เข้าใจในความงดงามของพลัง positive ของผู้คน นะเข้าใจในพลังงาน negative คือถ้าเราไม่มีพลังงาน negative ไม่มีครูบาอาจารย์ผู้ที่เป็นผู้ติฉินนินทาเรา ถ้าเราไม่เห็นส่วนนั้นเราคงประพฤติมาไม่ได้ถึงขนาดนี้ถ้าไม่มีใครดูถูกเราเราคงไม่ผลักดันตัวเองมาถึงขนาดเนี้ยเป็นผู้ที่เข้าใจ แต่ทุกวันนี้เลือกที่อยากจะอยู่แบบกับอะไรที่มันสงบ ร่มเย็นละ วางละ เนี่ย มาไกลละจริงๆนะ อยู่กับสิงสาราสัตว์ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับพลังงานนะมวลพลังงานที่มองไม่เห็นนะที่คอยโอบอุ้มอยู่ห้อมล้อมอยู่อย่าคิดว่าไม่มีนะคุณมีความเชื่อในลักษณะนั้น เขาอาจจะมองว่าตอนนี้คุณดูเหมือนกับว่า ต้องเร่ง <coughs> ต้องเร่งทำเงินอะไรสักอย่างเลยนะสภาพไฟแนนซ์ของคุณอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนาะต้อง กดดันตัวเองหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยหรือว่า ทำงานเยอะเหมือนเป็นหนี้อ่ะ จริงๆจริงๆแล้ว สิ่งอันนี้คือสิ่งที่เขาเห็น เขาเห็นแค่เม็ดเงินในลิ้นชักนะเขาเห็นแค่เม็ดเงิน แต่เขาไม่เห็นทองคำแท่งคุณอาจจะสะสมไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะเหมือนกับผ้าคีริ้วห่อทอง เอาแบบจำนวนเก็บก็ส่วนเก็บนะส่วนใช้ก็คือหาใหม่ไม่เป็นไรค่อยๆหาค่อยๆทำนู่นนี่อะไรเงี้ย ดูเหมือนขาดมือนะช่วงนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่เขามองไง เพราะว่านี่ไง go for it ทำงานเยอะนะเหมือนคนเป็นหนี้อ่ะจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้แค่ขยันแค่นั้นเอง แต่เขาไม่ได้ดูถูกดูแคลนนะเป็นพลังงานที่คนที่พยายามเก็บมาใส่ใส่ห่อพกอยู่ตลอดไม่อยากให้มันขาดมือนะคะ connection เยอะบางทีช่วยเหลือเมตตาผู้คนด้วยนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะได้กำไรเลยบางทีเสมอตัวก็ยังมีอาจจะเป็นเพราะว่า ก็เป็นอัศวินขี่ม้าขาวอ่ะ มันมีพลังงานของผู้ที่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็ตามพยายามหามาใส่แต่ก็ไม่ใช่คนงกจนลืมดูแลตัวเองมีค่ะและอีกอย่างหนึ่งในกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณไม่เดือดร้อนแม้ว่า ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปยืมใครอะเท่าที่มีแต่ว่าค่อยๆหามาใส่ค่อยๆเจียดค่อยๆใช้ ไม่เป็นคนฟุ่มเฟือย ถ้าสงสัย ขอขยายเลยก็ได้ ใจมีความรู้สึกจากความรู้สึกไอไงก็คือเหมือนคนที่เป็นผ้าคีริ้วห่อทองอะ มีอะไรทำให้ทำทำหมดอะ ไม่เกี่ยง นะจริงๆแล้วเป็นคนที่มีทุกอย่างอะ เป็นคนที่อาจจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้อย่างเงี้ย ชอบช่วยเหลือผู้อื่นมันก็เลยดูเหมือนกับขาดแคลนรายได้จริงๆเราอาจจะไม่ได้คาดหวังตรงนั้นด้วยซ้ำ แม้เขาจะจ้างในลักษณะที่แบบนิดหน่อยๆคุณก็ทำ บางที OT ไม่ได้เยอะก็ทำให้เพราะว่าเหมือนซาบซึ้งในน้ำใจบุญคุณผู้ที่ให้งานหรือว่าบริษัทเขาอุตส่าห์ให้เรามาแม้อาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็ ทำให้ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มองแค่เม็ดเงินอะมองตรง connection หรือมองแค่ว่าเฮ้ยคนนี้เคยช่วยเรามาก่อน แม้ว่าเขาจะไม่ได้จ้างเราแพงแม้ว่า เขามีน้ำใจกับเรามาก่อนบางที เราไม่จำเป็นจะต้องไปรับอะไรจากเขาก็ได้อย่างเงี้ยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ทำเพราะ แค่อยากทำแค่ go for it แค่นั้นอยากช่วยอยากทำ เห็นไหมรักที่จะทำ เขา มองคุณยังไงในระยะนี้เลิฟขึ้นมาเลยเหรอ เขามองว่า <laughs> ถ้าเราทำในเรื่องของความรู้สึกอะเนาะเอาเป็นแรนดอมหน้าละกันเนาะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณแต่อันเนี้ยเขามองคุณเป็นคนยังไงมองคุณยังไง อันแรกเลยนะ รักความสงบรักทัศนียภาพที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติรักสายลมแสงแดดดอกไม้ ใบไม้กลิ่นธรรมชาติ แล้วก็เป็นคนที่ใครๆก็ตกหลุมรักได้ง่ายเพราะว่าความ จิตใจดี ความสดใสในตัวความผ่องใสไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร เป็นอิสระด้วยเนาะ ละเอียดลึกซึ้งนะ ถ้าจะพูดไป คุณเป็นคนที่เวลาพูดอะไรหรือว่าตีความหมายอะไรเงี้ย มันนักเขียนนักประพันธ์คุณจะ ไม่ใช่แค่อ่านแล้วให้ผู้อ่านเข้าใจตามตัวหนังสือเลยมันต้องตี มันต้องให้ผู้อ่านเนี่ยตีเข้าไปอีกว่า จริงๆแล้วลึกๆแล้วหมายความว่าอะไร แล้วมันก็ทำให้เขามองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ มองคนอะลึกซึ้งนะ ก็เหมือนอย่างที่อายกตัวอย่างว่าถ้าคุณจะช่วยเหลือใครคุณไม่ได้มองว่าเขาจะจ้างคุณเท่าไหร่แต่คุณมองว่าคนนี้เคยช่วยคุณมาหลายครั้งแล้ว แม้ว่า เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ได้มีเงินทองอะไรมาให้คุณมากมายในค่าเครื่องมือนู่นนี่นั่น แต่คุณอะมีน้ำใจ ระลึกนึกถึงเหมือนกตัญญูก็ได้นะ เขาเคยช่วยเราเราก็ช่วยเขาคืนอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีอิสระต่อตัวเองไม่ขึ้นอยู่กับใครนะคะตั้งแต่แรกเลยที่มอง นะแล้วก็สง่างามด้วยคุณ มีสีขาวทั้งนั้นเลยถ้าเขาให้เขานึกถึงคุณนะไม่ใช่คนจำยอมนะ แค่เป็นคนที่แบบ ช่วงเนี้ยรักอิสระอะไรก็ได้ ทานอะไรก็ได้ ข้าวผัดเนี่ย น้ำอ่ะน้ำอะไรก็ได้เลือกให้หน่อย เหมือนเหนื่อยมากับอะไรสักอย่างหนึ่งนะชีวิต ปรงละ รู้สึกเข้าใจ เปลี่ยนอะจากมันมีพลังงานแบบ มันมีคำว่า transform ขึ้นมาเนาะ แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจ จะลุยกับปัญหาอะไรมาแน่ๆนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณ จะเป็นผู้ที่แบบเมื่อเขาได้เข้ามานั่งใกล้คุณหรือได้พูดคุยเนี่ยเขาได้พลังงานเย็นใจเย็นกว่าเดิม ไม่ strict เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยโอ้กรอบรูปไม่ได้นะต้องเนี่ยจากเพดานลงมากี่เซนกี่มิลนะจากขวามานี่อย่างนี้เขาเหมือน perfectionist แต่ตอนนี้เหมือนคนที่แบบ ก็ไม่ใช่แบบปล่อยตัว เข้าใจในธรรมชาติว่ามันไม่มีอะไร perfect อะเนี่ย เปลี่ยนไปมากแล้วก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วยเขารู้สึกสบายใจที่ได้คุยด้วยที่ได้ นั่งรถไปด้วยไม่อึดอัดนะไม่ต้องทำตัวแข็งอยู่ตลอดถ้าคุณเป็นผู้บริหารก็พนักงานเมื่อก่อนจากเกรงๆก็ตอนนี้ก็รู้สึกแบบผ่อนคลายนะ โอ้โหกอดขึ้นมา คุณเชื่อถือคุณศรัทธาคุณมีศรัทธาใช้ทั้งความศรัทธาและปัญญา ในการเดินทางสายเนี้ยสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเบื้องบนที่คุณศรัทธาเนี่ย ไหนขอขยายอีกสิเขามองว่าคุณไปด้านนี้เหมือนกันเหมือนคนจะ balance ในด้านทางโลกและทางธรรมไปด้วยกันแต่จะหนักไปในด้านของเป็นอิสระนะ อิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไปในด้านของ ทางธรรมซะส่วนใหญ่มั้ง แต่นี่คือตัว คือมองว่าเหมือน คุณสบายใจที่คุณเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเมื่อก่อนแบบสู้รบปรบมือกับอะไรมาหลายสิ่งหลายอย่างแต่ถามว่าตอนนี้สู้รบไหมอาจจะสู้รบกับอะไรที่ในตัวตนของตัวเองกำลังจะเอาชนะใจตัวตนบางอย่างก็ได้เหมือนกัน กำลังจะขัดใจหรือฝืนใจตัวเองเมื่อก่อนอยากได้อะไรต้องได้ ค่อนข้างสตริกนะ จะบอกว่าจุกจิกจุกจี้เลยก็ได้ถ้าเป็นเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ สบายสบายแต่พวกเขาก็ไม่ได้แบบหย่อนยานต่อหน้าที่นะ พวกเขาก็ยังรู้ว่าเอ้ยไม่ได้ ถ้าเกิดว่าพวกเขาหละหลวมเนี่ยเดี๋ยวคุณก็แปลงร่างมาเป็นนักรบอีกหรือเปล่าแปลงร่างมาเป็น อะไรที่แบบพวกเขาไม่ค่อยจะโอเคอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือพลังงานแบบนี้พี่ทรงพลังงานนี้ไว้นะมันมี power มากมันแบบพวกผมพวกหนูเนี่ยทำงานได้ ชอบพลังงานแบบนี้ของพี่จังเลยอ่ะมันทำให้แบบเป็นตัวเองดีพวกหนูพวกผมเนี่ยสามารถแสดงความ สามารถ present ได้แบบเป็นธรรมชาติรู้สึกแบบรู้สึกดีรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอ่ะนะ เขาโอเคกับตอนเนี้ยของคุณมากเลยระยะเนี้ย แต่พรุ่งนี้ไม่รู้นะ <laughs> หรือว่าเดือนหน้าไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้คือเขาชอบอ่ะ ว้าว เห็นไหม สบายสบายเนาะ เหมือนท้องฟ้า เหมือนผ่อนคลายจังเลย มองว่า ภาพลักษณ์ตรงเนี้ย ดูสดใส ดูมีพลัง ดูยิ่งใหญ่ ดูใจกว้าง ดูเข้าใจสรรพสิ่งจริงๆ ดู เห็นภาพนี้แล้วนึกถึงท้องฟ้ากับแสงแดดที่ถ่ายรูปแล้วสวยอ่ะ ไม่ต้องใช้แสงอื่นช่วยเลยอ่ะคุณ ความกระจ่าง ได้พลัง มีพลัง อันนี้แหละ เขาบอกว่าอันนี้แหละ อันที่เบาสบายที่คุณเป็นอย่างนี้แหละ มีพลัง ทำให้พวกเขาแบบ ได้ตื่นตัว ได้เข้าใจ ว่า เอ้ย ชีวิตคนเราเนี่ย เปลี่ยนแปลงได้นะ เป็นพลังงานที่ สดใสจังเลย เชื่อมั่น นี่สิ่งที่ไออ่านได้นะ เชื่อมั่นในตัวคุณว่า คุณทำ เหมือนคุณกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเหมือนคุณ ประสบความสำเร็จแล้วอะ บางคนไม่กล้านะ เหมือนคนที่เปลี่ยน mindset ตัวเองด้วยอะ แล้วเขาอาจจะมองด้วยว่าอันนี้แหละคือคุณอย่างเงี้ยแหละพี่ทรงพลังงานนี้ไว้เลยเนี่ยเหมาะกับพี่มากเลยบุคลิกของพี่อะไรเงี้ยน่าจะเป็นคน เย็นๆเป็นคนเฉียบนะไม่ใช่ไม่เฉียบนะไม่ใช่คนเอื่อยเฉอยนะ คือมันคูลตรงที่แบบไม่ถือสาอะไรอ่ะ แล้วมันก็คูลตรงที่แบบเนี่ยอัศวินอ่ะ เหมือนกับผู้ที่มากับม้าขาวอ่ะ มีพลังงานนักรบซ่อนอยู่นะไม่ใช่แบบไม่เอาอะไรเลยนะ ดุกับตัวเองโหดกับ สิ่งที่แบบ มันควรจะทำสถานการณ์ที่อาจจะไปช่วยชีวิตคนอื่นไปเซฟชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคุณ หรือเปล่า มีความสง่างามอยู่ในนี้สิ แม้จะมีพลังงานที่ดุยังไงแต่พวกเขาก็รักนะ หรือจะเป็นคุณนึกถึงที่แบบพลังงานคนที่แบบชื่นชอบคุณอยู่ก็ตามเขาชื่นชอบพลังงานของคุณ มันดูมีอะไรเนาะเหมือนจะเย็นแต่ก็มีความดุอยู่ข้างในที่ทำให้เขาต้องระวังตัว เหมือนจะดุแต่ก็มีความเย็นอยู่ข้างในที่ทำให้เขาไว้ใจได้สัมผัสได้วางใจได้นะ ไม่ได้ทำให้เขาทุกข์นะพลังงานแบบเนี้ย รู้สึกวางใจรู้สึกเชื่อใจแล้วทำให้พวกเขามีพลังงานที่แบบ กลายเป็นคนที่ จากคนชอบโกหกจากคนเล่นๆก็กลายเป็นคนเอาจริงเอาจังขึ้นมา เขามองคุณยังไงในระยะนี้ ค่าเหรียญอีกละ คุณมีขีดจำกัดถ้าเป็นคนดุคุณก็ไม่ได้ดุ จนแบบ ทำให้ เขาหรือว่าให้พนักงานต้องแบบ กลายเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง เวลาจะเอียงซ้ายก็เอียงซ้ายแบบกลมกล่อมเวลาจะเอียงขวาก็เอียงขวาแบบกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคือไม่ได้ซ้ายจัดขวาจัดแต่ว่าก็ยังมี พาตัวเองมาตรงกลางได้อยู่อ่ะ มีลิมิต ไม่ว่าจะเป็นในด้านของ ความสามารถ ถ้าเกิดว่า ทำอะไรลงไปแล้วมัน จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันอาจจะเฉียดก็ได้นะ ได้ลองไปแล้วแล้วทีนี้มัน ถ้าอีกนิดนึงเนี่ยตัวเองจะเสียหายแล้วเนี่ยก็แบบยับยั้งได้อะแต่บางทีเป็นคนที่ดื้อแล้ว เขาเตือนไม่ฟังหรือว่า ต้องให้ สังคมมาให้บทเรียนนะตัวคุณนะสิ่งที่เขามองบางที เวลาเขาเตือนอะไรแล้ว มักจะไม่ฟังมันจะมีมุมนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่า เป็นคนที่ชอบทุ่มเทชอบสู้รบปรบมือชอบเสี่ยงด้วย ถ้าบางทีใช้เงินเยอะนะถ้าใช้เงินเยอะเนี่ย เขาอาจจะต้องติงหน่อยละ ไม่ได้นะเยอะไปกว่านี้ไม่ได้ละอย่างเงี้ย เกิน เดี๋ยวจะลำบาก แต่ถามว่าฟังไหม แรกๆก็ไม่ฟังจนกว่าจะบางทีต้อง ได้รับการเสียหายอะไรบางอย่างอะ นิดๆหน่อยๆอะถึงฟังต้องได้บทเรียน บางทีดื้อไง แปดถ้วย จนกว่าจะได้บทเรียนถึงจะ กลับเข้ามาอยู่ในโหมดของตัวเองเพลินหรือเปล่าบางทีอะถ้าเป็นคนที่ทำงานหนักหรือเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบหนักมากโหดมากเนี่ย หรือถ้าไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะไม่กลับมาแล้วเนี่ย ก็จะไม่เห็นสัญญาณเตือน แม้ว่าตัวเขาเนี่ยไว้ใจคุณแหละว่าเดี๋ยวคุณก็บริหารจัดการได้เองแต่คุณชอบความเสี่ยง คุณอยากมีประสบการณ์เอง เจ็บก็เจ็บเองไม่ให้คนอื่นมาทำให้เจ็บอย่างเงี้ย เห็นไหมทุกข์ก็ทุกข์เองเหมือนคนที่ใครก็เอาไม่อยู่ ไปฟังประสบการณ์ของใครมาก็ไม่เชื่อเป็นคนที่ไม่เชื่อคนอื่นจนกว่าที่จะได้ลองเองจนกว่าที่จะได้มีประสบการณ์เองนะ เป็นคนที่ไม่ใช้ stand in นะ เอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงไปเอาบทเรียนด้วยตัวเองอะ มิน่าล่ะทำไมถึง calm ตอนนี้นะ ก็น่าจะไปเจออะไรมาแล้วทำให้ ต้องเปลี่ยนแปลง เราก็ชอบด้วยนะเราชอบด้วยว่า ชอบแบบเนี้ยชอบที่ตัวเองเป็นแบบเนี้ยชอบหลังการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เขามองว่าตัวคุณอะ เหมือนเขารู้ใจคุณนะเขาคนนี้เข้ามาเบรกคุณหรือเปล่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึก เหมือนมาเตือนคุณให้คุณได้รู้ลิมิตน่ะ ใช่หรือเปล่าเหมือนเขารู้ใจคุณ แต่เขาหวังดีกับคุณนะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเชื่อเขาด้วยนะเดทเนี่ย หกถ้วยแล้วเดทเนี่ยคือคนที่เข้าใจทางจิตวิญญาณเลยอะ เขาก็อยากเอาชนะคุณด้วยเหมือนกวนๆกันด้วยนะบางทีแต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้อะไรอะ มันคนที่ชอบเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คนต้องขอแต่คงต้องขอลองพลังงานเขากับคุณน่าจะเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคุณนึกถึงใครถ้าเป็นพนักงานหรือเป็นคนที่ชอบกันอยู่หรือเปล่าแต่มีความผูกพันไม่มีความผูกพันตรงหกถ้วยและเดทขึ้นมา คือเขาพยายามที่จะช่วยคุณ save ช่วยคุณรักษา ไม่อยากให้คุณเสียใจไปมากกว่านี้ไม่อยากให้คุณเสียทรัพย์สินเสียรายได้เสียโอกาสเสียอะไรต่างๆนานานะคะไม่อยากให้คุณเสี่ยงเลยนะพยายามที่จะห้ามปรามคุณแต่ว่าคุณเป็นคน ค่อนข้างดื้อเนาะค่อนข้างดื้อนะ คุณก็เป็นคนที่ต้องเจ็บเองอะ ไม่เอา stand in อยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมันคืออะไรจนกว่าจะได้บทเรียนมา ถึงแบบอ๋อเข้าใจละ ไม่เชื่อฟังเป็นคนที่ไม่ชอบเชื่อฟังใครชอบเชื่อสัญชาตญาณตัวเองด้วยและเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนแบบนั้นถ้าเขาก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเหมือนคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ คล้ายๆกันอยู่นะ เขามองคุณยังไงในระยะนี้ก็แบบอย่างที่ไอบอกไปเลย ระยะนี้นะแต่มันมีอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันแต่ดูแล้วพลังงานที่คุณเป็นเนี่ยหลังจากเกิดแบบสภาวะ after shock ก็ได้นะ <laughs> มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะ ดีขึ้นนะเหมือนลึกๆแล้วเขารู้สึกว่า น่าเอ็นดูอ่ะเขาอาจจะดุคุณด้วยหรือเปล่านะ แต่คุณน่าเอ็นดูที่แบบ ผ่าน มันต้องเจอแบบนี้อะไรเงี้ยเขามีความรู้สึกว่าคนอย่างคุณต้องเจอแบบนี้แหละ ถึงไม่งั้นอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวต้องเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะกว่านี้แน่ไม่งั้นก็คงพลาดโอกาสนี้แน่เหมือนเขา เป็นคนมา ทำให้คุณได้แบบได้กลับมา รักตัวเองหรือว่ามาเป็น คุณที่รักตัวเองมากๆในตอนนี้เลยเขาคนนี้ ไม่เชิงบังคับนะ มันมีปัญหามันเขาเข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหาด้วยซ้ำแล้วเอาโอกาสดีๆมาให้ด้วยซ้ำเนี่ยมี The Lover ขึ้นมาดูซิ เขาคนนี้ปรารถนาดีกับคุณนะ พยายามพาคุณที่แบบไปพบแสงสว่างหรือแบบให้คุณได้ กลับมานั่งบัลลังก์อีกครั้งหนึ่งให้โอกาสคุณด้วยให้ อะไรที่เป็นมูลค่าที่คุณอยากได้ด้วยให้ทั้งความรักความหวังดีความ อะไรอะที่มาทดแทนตรงนี้แล้วชีวิตคุณอะ มีความสุขในตอนนี้เหมือนเขาคนนี้คือหนึ่งในนั้นที่ทำให้คุณ ได้มีพลังงานแบบ อยู่กับตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งใครแล้วอย่างเงี้ย รู้สึกแบบ appreciate ต่างๆสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยซ้ำเป็นพลังงานที่ไม่ถือสาใครฉันพึ่งตัวเองได้ฉันอยู่กับธรรมชาติได้ฉัน มันเปลี่ยนไปเองโดยที่เป็นธรรมชาติอะ เนี่ยคุณก็จะประมาณนี้เลยยาวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวแรนดอมหน้าเราค่อยมาดูเนาะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณแต่ขอบคุณมากนะสำหรับแรนดอมนี้ขอบคุณที่คุณเข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ